นานาวันนี้หลายคนก็ให้ความสนใจเยอะเลยเอาวันนี้นะครับทางตำรวจคุมตัวคุณนานาไปขอฝากขังศาลอาญาครับ
ค่ะ
ลงมาแล้วก็วิ่งไปอย่างรวดเร็วนะครับตำรวจคุมตัวนานาไรบีนาผู้ต้องหาคดีฉ้อโกงประชาชนความผิดตามพรกการกู้ยืมเงินอันเป็นการฉ้อโกงประชาชนขึ้นรถตู้แล้วก็เดินทางไปขอฝากขังศาลอาญาเจ้าตัวเนี่ยคุณผู้ชมถ้าสังเกตดีๆนะสวมชุดเดิมตอนถูกจับกุมสวมหมวกสวมแว่นตาหน้ากากอนามัยวิ่งขึ้นรถตู้ไปอย่างรวดเร็วนักข่าวเนี่ยพยายามจะสอบถามแต่คุณนานาไม่ตอบอะไรนะครับตำรวจใช้เวลาสอบปากคำนานาสิบสามชั่วโมงเมื่อคืนในระหว่างที่มีการคุมขังอยู่ในห้องขังนานาเครียดครับตามข่าวบอกเกือบช็อกวัดความดันขึ้นถึงหนึ่งร้อยแปดสิบหน้าซีดมือสั่นมีอาการแพนิคหัวใจเต้นผิดจังหวะตำรวจก็เลยต้องเบิกตัวออกมาแล้วก็มาพูดคุยเพื่อจะให้สงบสติอารมณ์ก่อนจากนั้นก็ให้กินยาประจำตัวจนสุดท้ายแล้วอาการดีขึ้นนะครับโดยนานายอมรับว่าเงินที่ได้เนี่ยเอาไปใช้ส่วนตัวครับแต่ยอดเงินไม่สูงตามที่เป็นข่าวเนื่องจากว่ามีการใช้คืนไปบ้างแล้วลักษณะแบบเป็นงูกินหางคือนำเงินที่ได้มาใหม่เอาไปคืนให้กับเจ้าหนี้คนเก่าสุดท้ายมันก็เลยหมุนไม่ทันครับจนทำให้มีผู้เข้าไปแจ้งความดำเนินคดี
ขณะที่เช้าวันนี้นะคะน้องสาวของนานาก็เดินทางมาเยี่ยมเป็นคนแรกหลังจากเริ่มเปิดให้ญาติเยี่ยมได้ในรอบเช้าน้องสาวเข้าเยี่ยมประมาณหนึ่งชั่วโมงก็เดินทางกลับนะคะแต่ว่าไม่ได้สัมภาษณ์อะไรเช่นกันอาหารเช้าวันนี้เจ้าหน้าที่ก็สั่งมาจากร้านตามสั่งส่งให้ผู้ต้องหาในห้องควบคุมนะคะมีเมนูข้าวไก่กระเทียมข้าวกระเพรากุ้งไข่ดาวซึ่งคุณนานาก็ขอกินเป็นกระเพรากุ้งไข่ดาวนะอันนี้ก็คือเป็นสิทธิ์ที่ผู้ต้องหาเขาจะได้รับก็เลือกได้นะคะสั่งได้ทีนี้คดีค่ะพลตำรวจตรีทัศน์ภูมิจารุปรัชผู้บังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเศรษฐกิจนะคะบอกว่าตัวนานาเองยังปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาและขอไปให้การในชั้นศาลแทนคดีนี้นะคะ
ครับ ครับ
ยังไม่เข้าข่ายฉ้อโกงประชาชนนะ
ครับ
เพราะว่าไม่ได้เป็นการหลอกคนโดยทั่วไปแต่เป็นการชักชวนเฉพาะกลุ่มเพื่อนสนิทนะคะ
อืม ครับ
ส่วนคุณเวสามีเนี่ยพนักงานสอบสวนยืนยันยังอยู่ในประเทศและจะออกหมายเรียกมาให้ปากคำภายในสัปดาห์หน้าส่วนข่าวที่บอกเวไปยืมเงินเพื่อนเบื้องต้นยังไม่มีผู้เสียหายเข้ามาแจ้งความนะคะมูลค่าความเสียหายณตอนนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าล้านบาทยังไม่เข้าข่ายเป็นคดีพิเศษของ ดี เอส ไอ นะคะส่วนประเด็นว่าตกลงเจ้าตัวหย่ากันแล้วหรือยังเนี่ยตำรวจบอกว่าไม่ได้มีผลกับคดีนะคะเพราะว่าณตอนนี้เส้นเงินยังไปไม่ถึงเวไทเทเนียมค่ะ
ครับ
ตัวคุณเวย์เนี่ยในทางการสอบสวนกำลังพิจารณาทุกมิติว่าเขามีส่วนเกี่ยวข้องในคดีนี้ในลักษณะไหนครับผมไม่แน่ใจว่าทั้งคู่นี่หย่าร้างกันหรือไม่นะขอให้เป็นเรื่องของเขานะครับ แต่ในรูปคดีมันไม่ไม่ไม่ได้กระทบครับเพราะว่าเราดู เส้นทางทางการเงินกับพฤติการของแต่ละบุคคลเป็นหลักครับณวันนี้นะครับจากการสอบสวนนะครับยังไม่มีเส้นเงินที่ไป พาดพิงถึงคุณเว เฉพาะผู้เสียหายที่ได้มาร้องทุกข์กับพนักงานสอบสวนนะครับ
อ่ะทีนี้ส่วนตัวเวไทเทเนียมที่ไม่โผล่ไปเยี่ยมภรรยาเลยก็มีข่าวลือตกลงหย่ากันแล้วหรือเปล่าจนทนายก็ออกมาบอกว่ายังไม่ได้หย่ากันแล้วก็ที่ค่อนข้างจะชัดเจนคือเจ้าตัวยืนยันกับพี่หนุ่มกรรชัยว่ายังไม่ได้หย่ากับภรรยาส่วนสาเหตุที่ไม่ได้ไปเยี่ยมเนี่ยเพราะว่าภรรยาสั่งผ่านทนายมาว่าให้ไปดูแลลูกแล้วก็วันหนึ่งเมื่อพร้อมเนี่ยเดี๋ยวจะออกมาพูดนะคะ
ครับ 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 ทีนี้อีกประเด็นหนึ่งก็คือหลักฐานนะครับของกลางที่ตำรวจยึดได้ จากบ้านของคุณนานาคุณผู้ชมดูที่หน้าจอนะครับมันชื่อว่า Ledger Nano
ค่ะ
อันนี้เราก็ไม่เคยเห็นแต่ในวงการคริปโตเนี่ยเขาจะรู้จักนะครับที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยเขาบอกว่ามันเปรียบเสมือนตู้เซฟเคลื่อนที่ของวงการคริปโตยกตัวอย่างครับเพจท่านเปาเนี่ยให้ข้อมูลน่าสนใจเกี่ยวกับของกลางชิ้นสำคัญนี้บอกว่าเจ้า Ledger Nano เนี่ยมันก็คือกระเป๋าเก็บเงินคริปโตหรือว่า Hardware Wallet นะครับที่นักลงทุนทั่วโลกเนี่ยเขารู้จักกันมันเปรียบเสมือนถ้าพูดภาษาชาวบ้านก็คือเป็นแฟลชไดรฟ์
ค่ะหน้าตาเนาะคล้ายๆ
เป็นแฟลชอ่าหน้าตามันเหมือนแฟลชไดรฟ์เป็นแฟลชไดรฟ์เนี่ยมันเหมือนตู้เซฟดิจิตอลนะครับสามารถซ่อนเงินได้เป็นหลักร้อยล้านโดยที่ไม่มีใครรู้นะครับถ้าเงินยังถูกเก็บอยู่ในเจ้าเครื่องนี้คุณผู้ชมก็อาจจะมีลุ้นว่าตำรวจเนี่ยสามารถตรวจสอบเส้นทางทางการเงินได้ก็ทำให้อ่ะก็ลองไปดูว่าตกลงแล้วเนี่ยถ้ากู้ได้แล้วมันมีเงินในนั้น
ค่ะ
ผู้เสียหายก็อาจจะได้เงินคืนแต่ถ้าไปตรวจสอบแล้วในนี้มันไม่มีอะไรโอกาสน้อยมากที่ผู้เสียหายเนี่ยจะได้เงินคืนนะครับคุณผู้ชมทีนี้ต้องเปิดเนี่ยมันจะต้องมีรหัสถูกไหม
ค่ะ ค่ะ
มันจะต้องอาศัยรหัสนะครับรหัสคำกู้คืนยี่สิบสี่คำถ้าผู้ต้องหาไม่บอกรหัสนี้คุณผู้ชมครับก็เท่ากับว่าเปิดอันนี้ไม่ได้มันต้องใช้ยี่สิบสี่คำด้วยกันฮะ
อืม แล้วทีเนี้ยใครล่ะที่รู้รหัสถูกไหมคะคือณตอนนี้ตามรายงานคือคุณนานาปฏิเสธว่าไอ้เจ้า
ครับ ไม่ใช่ของเขา
กระเป๋าเงินอันเนี้ยไม่ใช่ของเขาใช่ไหมไอ้ตู้เซฟดิจิตอลเนี่ยเป็นของคุณเวหรือเปล่านะคะถ้าใครเป็นเจ้าของแล้วเปิดรหัสมาตำรวจเข้าไปดูก็จะเจอว่าตกลงแล้วเนี่ยในตัว
ครับ
Ledger Nano X เนี่ยมันมีเงินอยู่เท่าไหร่หรือเงินมันถูกผันออกไปแล้วเพราะว่าอย่างที่บอกมันเหมือนกับเป็นตู้เซฟดิจิตอลหรือกระเป๋าเงินเก็บคริปโตเคอเรนซีซึ่งก็เป็นเงินสกุลดิจิตอลพูดง่ายๆก็คือเหมือนที่เวลาแบบบัญชีม้ารับเงินสดมาจากเหยื่อและเขาก็จะแปลงเป็นสกุลเงินดิจิตอลแล้วมันส่งมันกระจายมันออนไลน์มันไปได้แบบอย่างรวดเร็วเลยอ่ะ
ครับ อ่า ซึ่งพอมันเปลี่ยนเป็นดิจิตอลเนี่ยคุณผู้ชมโอกาสที่มันจะ ไปซ้ายไปขวาซอกแซกไปที่ต่างๆมันไวแล้วมันจะตรวจสอบแล้วก็นำกลับมายากนะครับคุณผู้ชมทีนี้ต้องรอตรวจสอบเพราะว่ายังไม่รู้ว่าเป็นของใครแล้วกันเพราะนานาบอกไม่ใช่ของเขา
มันไว ค่ะ เออ ลุ้นสองขยัก
ครับ
เป็นของใครจะเปิดได้ไหมกับสองถ้าเปิดเข้าไปแล้วเงินยังอยู่หรือเปล่าถ้าอยู่เออจะได้เอากลับมาเฉลี่ยคืนบรรดาผู้เสียหายนะคะ
แต่กว่าจะถอดรหัสได้ ยี่สิบสี่ คำด้วยกันคุณผู้ชมครับเอาล่าสุดครับศาลอาญาอนุญาตประกันตัวนานานะครับหลังน้องสาววางหลักทรัพย์เป็นเงินสดหนึ่งล้านบาทสั่งห้ามออกนอกประเทศตั้งผู้ให้คำปรึกษาในคลินิกให้คำปรึกษาด้านจิตสังคมของศาลอาญาเป็นผู้กำกับดูแลนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็ที่สำคัญครับ อย่าลืมกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดทุกข่าวที่สำคัญกับสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าว มั่นใจ One News